กราบเรียน <coughs> ท่านประธานที่เคารพครับ กระผมจิรายุห่วงทรัพย์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครพรรคเพื่อไทยในฐานะฝ่ายค้านที่ตรวจสอบการทำงานของรัฐบาลแทนพี่น้องประชาชนอย่างเข้มข้นครับ ท่านประธานครับ พระราชกำหนดนั้นชัดเจนอยู่แล้วนะครับว่าต้องเป็นเรื่องเร่งด่วน แต่ว่าเพื่อนสมาชิกหลายท่านก็อภิปรายไปแล้วครับว่าพระราชกำหนดฉบับนี้เนี่ย จริงๆแล้วไม่น่าจะเร่งด่วนเท่าไหร่ถ้ารัฐบาลให้ความสำคัญ ในการเปิดวิสามัญที่ผ่านมาผมไม่ฉายซ้ำเลยนะครับ แต่ท่านประธานครับ วันก่อนผมก็เห็นท่านประธานลงในโซเชียลบ่อยนะฮะทั้งทวิตเตอร์ ซึ่งแน่นอนครับมันมาจากโลกออนไลน์นี่แหละ เผลอแป๊บเดียวครับ ภาพอะไรก็ไม่รู้ก็ไปปรากฏ และที่สำคัญก็คือไม่ถึง1 นาทีนี่แชร์กันไปทั่วโลก ผมเป็นคนขี้กลัวท่านประธานครับจึงต้องอภิปรายให้ท่านรัฐมนตรีบี คาดว่ายังคงนั่งอยู่นะ เพื่อจะได้รับทราบครับ ว่าวิธีการที่จะประชุมอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยนะจริงๆปฏิเสธโลกเทคโนโลยีสมัยใหม่ไม่ได้เด็ดขาดครับ แต่ท่านประธานครับพอลงไปดูในรายมาตราโดยเฉพาะมาตรา 3ท่านบอกว่า กรณีที่มีการประกาศใช้จริงๆแล้วเราก็ไม่เคยทราบมาก่อนนะฮะ เพราะว่าตอนคสช.ประกาศอะไรก็แล้วแต่หลายฉบับเหลือเกินจำได้ฉบับเดียวท่านประธานครับตอนฉบับที่จับผมไปขังที่ค่ายทหารนั่นแหละฉบับอื่นจำไม่ได้จริงๆ แล้วก็ฉบับนี้ก็เพิ่งทราบว่ามีของคสช.ประกาศเมื่อปี 57ท่านประธานที่เคารพครับ ไม่ถือสานะฮะเพราะว่ามาตรา 3ที่ว่าต้องไปยกเลิกของฉบับคสช.แต่ก็ยังเปิดทางไว้นะครับ โดยเฉพาะมาตราท้ายๆก็ไปนิรโทษกรรมให้กับ ตัวประกาศของคสช.ฉบับนี้อีก ผมอยากจะลงรายละเอียดไปที่มาตรา 4ท่านประธานลงดูต่อนะฮะผมว่าอีกหน่อยท่านประธานก็จะต้องมีเทคโนโลยีสมัยใหม่ เผอิญผมเนี่ยโชคดี มีลูกชายชอบเรื่องของเทคโนโลยีก็เลยพลอยต้องรู้ทันลูกไป ทั้ง iPad ทั้งมือถือ Twitter คือโซเชียลมีหมด เพราะฉะนั้นท่านประธานดูในข้อมาตรา 4นะครับ เขาระบุอย่างนี้ครับบอกว่าไม่อยู่ในที่เดียวกัน ก็คือที่ผ่านมาเนี่ย ไม่อยู่ในที่เดียวกันได้แต่ต้องอยู่ในประเทศไทย ถ้าเกิดท่านประธานเดินทางไปตรวจราชการที่ประเทศอียิปต์ ท่านสามารถจะ video conference มา อันนี้เขาให้โอกาสนะฮะ แต่คำถามต่อไปก็คือว่าพระราชกำหนดฉบับนี้เนี่ยให้โอกาสที่จะไปอยู่ต่างประเทศเนี่ยท่านเขียนขอบเขตไว้แบบไหน คือผมชอบดูหนังพวกแอคชั่นนะท่านประธานครับพวกสายลับ CIA FBI อะไรต่างๆนี่นะ ก็เลยพานกังวลครับเกิดใครไปล็อกคอท่านประธานเอามีดจ่อหลัง แล้วก็แอบประชุมกันอยู่ที่ประเทศอียิปต์ ท่านประธานก็ลงมติลงคะแนนอะไรต่างๆสมมุติว่าท่านประธานเป็นประมุขของส่วนฝ่ายบริหารนะฮะเพราะว่าอันนี้เขาไม่ได้ระบุสภาอยู่แล้ว อันนี้ก็น่ากลัวนะครับ วันนี้มันเดินทางมาถึงหรือยังครับ <coughs> ขอไปครับ เราเดินทางมาถึงเรื่องแบบนี้เต็ม 100% หรือยัง โบราณเขาเรียกว่าเห็นช้างอึอึตามช้างอะท่านประธานครับ ต่างประเทศอินเทอร์เน็ตเขาดีนะ บ้านเราลองไปใช้เน็ตประชารัฐต่างจังหวัดสิครับโอ้โหวิ่ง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 คือ กินกาแฟได้5แก้วยังโหลดภาพท่านประธานไม่จบเลยอ่ะ นี่ผมเลยกังวลต่อท่านประธานครับว่ามาตรา4ที่ท่านเปิดโอกาสให้คนอยู่ต่างประเทศเนี่ยนะโดยเฉพาะข้าราชการประชุมกัน ไม่ต้องไปห่วงแล้วครับจะใส่กางเกงในหรือจะใส่กางเกงนอกมันเห็นแค่ครึ่งตัว คือคนถ้ามาประชุมกันระดับราชการยังทำตัวทุเรศก็อย่าให้มาเป็นเลยครับ ผมเคยได้ยินหลายท่านบอกโอ้โห ถ้าจะประชุมแล้วเมียยังเรียกทำกับข้าวหลังบ้านลูกยังเล่นขายของอยู่ข้างหลังไอ้อย่างนี้ก็ต้องลงโทษตามวินัยแหละครับไม่ลงรายละเอียด แต่ท่านประธานที่เคารพครับท่านประธานไปดูมาตรา6นะครับ มีข้อห้ามไว้บอกว่าการประชุมดังกล่าวนี้เนี่ยนะครับ เป็นเรื่องที่ต้องประกาศต่อเนื่องของกฎกระทรวง ผมก็อยากจะถามรัฐมนตรีเหมือนกันนะท่านร่างไว้หรือยัง ร่างแล้วจริงๆต้องเอามาให้สภาดูหน่อย ว่าประกาศต่างๆที่ล้อกับพรก.เนี่ยเป็นอย่างไรนี่มาแค่นี้ 5-6 แผ่นเอาอีกแล้ว ขอพรก.กับรัฐสภาใหญ่โต แต่ไม่มีอะไรมาให้เลยก็ได้ดูจากรัฐสภาที่เจ้าหน้าที่ได้โปรดกรุณาทำให้นี่ขอบคุณเจ้าหน้าที่รัฐสภานะฮะแต่ไม่มีครับว่ากฎหมายต่างๆหรือระเบียบประกาศต่างๆที่จะล้อกับมาตรา6ที่ท่านว่าเนี่ยมีอะไรบ้าง ประเด็นต่อมาท่านประธานครับท่านประธานไปดูมาตรา7นะฮะอันนี้ขนลุกสู้เลยท่านประธานครับ ที่บอกว่าขนลุกสู้คืออะไรรู้ไหมครับมาตรานี้ช้าช้าชัดๆนะครับ การประชุมผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ต้องเป็นไปตามมาตรฐานรักษาความมั่นคงปลอดภัยของการประชุม ตามที่กระทรวงเศรษฐกิจและสังคม ของรัฐมนตรีได้กำหนดที่จะประกาศไว้ในราชกิจจานุเบกษาไหนล่ะ เอามาให้สภาดูบ้างไหมเนี่ย ส่งมาหน่อยเถอะแนบมาหน่อยเถอะอยากรู้ ว่าที่ท่านบอกว่าจะรักษาความมั่นคงเนี่ย มันคืออะไร มันจะมีคนแฮ็กไปได้ไหม ท่านประธานรู้ไหมครับผมถามเพื่อนสมาชิกในสภาครับท่านลองเปิดโทรศัพท์มือถือของท่านณขณะนี้นะใครได้ยินเสียงผมเปิดโทรศัพท์มือถือของท่านและท่านเข้าไปดูที่มุม SMS ของท่านนะข้อความมาท่านประธานครับ ตั้งแต่ท่านไปใช้ QR code ไป search ตั้งแต่ไปห้างสรรพสินค้าเข้าสภาไปโน่นไปนี่เดี๋ยวนี้มี SMS แปลกๆมาชวนเล่นไฮโลบ้างละ ขายโน่นขายนี่กันบ้างละเนี่ยนะท่านประธานครับลองดูอ่ะผมเชื่อว่าหลายท่านโดนเหมือนกัน ตอนแรกว่าเอ๊ะเกี่ยวอะไรกับผม ผมก็ถามสมาชิกหลายท่านเหมือนกันหมดครับโดยเฉพาะคนที่ไปใช้เว็บไทยชนะอะไรเนี่ยนะ เวลาเข้าไปห้างสแกนเนี่ยเอ้าลองดูเลยท่านประธานครับ แล้วผมจึงถามท่านประธานต่อไปยังกระทรวงครับ เขียนพรก.ง่ายฝ่ายบริหารออกแป๊บเดียว ประชาชนครับออกพรก.นี่คือฝ่ายบริหารเขาออกนะฮะ ออกแล้วประกาศใช้เลยเห็นว่ามีความจำเป็นเร่งด่วนแล้วค่อยมาอนุมัติในสภาแบบนี้แต่ถ้าเป็นพรบพวกเราก็ต้องพิจารณากันรายมาตราครับ ท่านประธานดูนะฮะ มาตรา 7 บอกว่าต้องมีมาตรฐานรักษาความมั่นคง และความปลอดภัยของการประชุม คำถามครับว่า ประเด็นที่เขาเขียนไว้นะครับในรายงานการประชุมก่อนจะออกพรก.เนี่ยผมไปล้วงมาเนี่ยนะครับเขาใช้คำว่าการทำรงไว้ซึ่งความลับ อะไรนะฮะคือทำรงไว้ซึ่งความลับ เดี๋ยวนี้ไม่น่าจะปลอดภัยทุกอย่างนะไลน์กลุ่มเนี่ยเดี๋ยวจะมีไอ้จุกไอ้แกะไอ้ตัวแปลกๆเข้ามาแล้วก็ส่งคลิปมาใครกดรับก็โดนไวรัสเข้าไปแฮกเกอร์ในระบบ banking ต่างๆเนี่ยขนาดว่าระบบไลน์ที่ว่าเจ๋งๆคุยนักคุยหนาว่าปลอดภัยกลางคืนดึกๆมา ตีหนึ่งครึ่ง ตีหนึ่งครึ่ง 5 นาทีมันออก ใครเผลอป้าที่ไม่ค่อยถนัดลุงไม่ค่อยรู้เรื่องกดรับเจ๊งทุกไลน์ท่านประธานครับ และนี่ล่ะพร้อมแล้วหรือ ไม่ใช่ว่าอยู่ดีผมมาอภิปรายนะผมดูอังกฤษดูยุโรปดูหลายประเทศเขายังไม่กล้าลึกขนาดหลายมาตราเท่าที่เราเขียนพระราชกำหนดแบบนี้เลยนะท่านประธานครับ มาตรา 7 บอกต่อครับบอกว่าต้องคำนึงถึงความถูกต้องแท้จริงเอาอะไรไปวัดล่ะครับนอกจากปินโต พูดถึงความรับผิดชอบ พูดถึงการห้ามการปฏิเสธความรับผิด หมายความว่าท่านนายกอบต.ประชุมอยู่ที่จังหวัดไหนตำบลใดก็แล้วแต่ เมื่อท่านได้ประชุมพูดคุยอะไรไป ท่านต้องแสดงความรับผิดชอบอ้าวแล้วถ้าเกิดมันมีพวกขายใหญ่เอามีดจี้อยู่ข้างหลังล่ะ เลยพูดไปเลยต้องเอาแบบนี้มันไม่เหมือนในห้องประชุมกรรมาธิการท่านประธานนะครับไม่เหมือนห้องประชุมที่มหาดไทย มันถึงแล้วเหรอเวลาแบบนี้ที่จะมาออกพรก.แบบนี้ ท่านประธานต่อนะฮะการทำรงไว้ซึ่งความลับและความน่าเชื่อถือเขาระบุชัดเจนครับต้องรักษาความมั่นคงปลอดภัยตามมาตรฐานสากลแบบอะไรรู้ไหมฮะท่านประธานครับ แบบ CIA โอ้ดูหนังบ่อย พอพูดถึง CIA นี่มันคือหน่วยข่าวกรอง นี่ไปอิงถึงมาตรฐาน CIA นะฮะท่านรัฐมนตรีครับ ประเทศไทยไม่มีความลับเลยต้องไปพาดพิงถึง CIA อันนี้ระบุไว้ในเอกสารท่านประธานครับไม่ได้พูดลอยๆ และผมอยากจะบอกท่านประธานที่เคารพต่อไปนะฮะว่า แล้วใครให้บริการครับ ทุกวันนี้ผมประชุมซูมผ่านระบบซูม กับเพื่อนพ้องน้องพี่ในช่วงโควิด ผมก็ไม่เคยมั่นอกมั่นใจหรอกครับว่ามันจะปลอดภัยหรือเปล่าบางเรื่องที่อยากจะพูดคันปากยิบยิบยิบก็ต้องเฉยไว้ เพราะไม่เคยมีความมั่นใจครับนี่ขนาดระบบล้วงความลับระดับโลก โอ้โหทั้ง CIA FBI KGB เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วนะรัสเซียเขาเปลี่ยนไปแล้ว แต่ท่านประธานที่เคารพครับถ้ามีคนแฮ็กเข้าไปเนี่ยใครรับผิดชอบครับ รูปแบบไหนครับ ผมไม่ตำหนิติติงคนนั่งประชุมครับว่าคุณจะประชุมด้วยการแต่งตัวแบบไหนอย่างไร แต่คนที่จะมาประชุมในลักษณะเช่นนี้รู้มารยาทสากลอยู่แล้ว ท่านประธานที่เคารพครับ คำถามต่อไปครับว่าการประชุมแบบเดี่ยวเนี่ยคืออะไรครับ เรานั่งในห้องประชุมกรรมาธิการมีประธานนั่งหัวโต๊ะมีกล้องเข้ามา แล้วก็มีเจ้าหน้าที่กรรมาธิการแล้วก็มี ผู้เป็นกรรมาธิการอยู่แต่ละจังหวัดประชุมเข้ามาอย่างนั้นเขาเรียกแบบเดี่ยว ก็คือมีจอขึ้นซ้อนกันไปซ้อนกันมา 20-30 คน คำถามต่อไปก็คือว่าเอาแล้วแบบ รวมล่ะครับ แบบหมู่ หมายความว่าในห้องประชุมต้องมีอย่างน้อยครึ่งหนึ่งใช่ไหมองค์ประชุม30ต้องมี15ใช่ไหมเอาแล้วใช้กฎระเบียบอะไรยังไงอันแล้วแต่ท่านท่านก็ไปร่างมา แต่ที่น่าสนใจครับท่านประธานครับท่านกำลังเพิ่มค่าใช้จ่าย จะซื้อแท็บเล็ตอีกแล้วเหรอ แท็บเล็ตมันก็เหมือนขออภัยท่านประธานครับไม้ตีพริกครับ มีแต่ไม้ตีพริกไม่มีครก มันก็ตำไม่ได้ เพราะมันตำไม่ได้เพราะอะไรครับก็เพราะระบบเน็ตประชารัฐเนี่ย ที่ต้องฟรีเนี่ยนะ มันใช้ได้จริงเหรอครับท่านลองดูสิครับอาจจะใช้โหลดโน่นโหลดนี่ได้แต่ท่านลงประชุมทางไกลด้วยระบบ video conference เนี่ยนะ ใช้ไม่ได้หรอกครับมันไว้ให้ไอ้จุกไอ้แกะตามตำบลตามหมู่บ้านเขาใช้แถวบ้านท่านประธานก็ลองโทรศัพท์ถามเลยฮะเหมือนกันหมด ประเด็นต่อมาก็คือว่าแล้วใครเป็นคนออกค่าใช้จ่าย อ่ะท่านนายกอบต.ท่านสจ.อยู่ต่างจังหวัดต้องไปซื้อแท็บเล็ต เฮ้ยไม่ต้องเดี๋ยวกระทรวงเขาจัดการให้ เกิดการจัดซื้อจัดจ้างแหละเห็นไหมฮะเฮ้ยมันมีเครื่องมาแล้วมันมีไม้ตำพริกแล้วไม้ตีพริกแล้วมันยังไม่มีครก เอาไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเตรียมให้เราเตรียมครกด้วยเน็ตให้ มีคนประมูลอีกเน็ตใช้ขอบเน็ตโอ้โห นี่ผมขี้ตกใจขี้กังวลท่านประธานครับก็เลยต้องอภิปราย เพราะดูพรก.นี่มันไม่ใช่แค่การประชุมแต่มันมีอะไรซ่อนอยู่ข้างหลังอีกเยอะแยะมากมายครับ มาตรา 8ท่านประธานไม่ติดใจครับส่งทางอิเล็กทรอนิกส์ก็คือส่งทางเน็ตได้เชิญประชุมเหมือนที่เราท่านเลขาธิการสภาพัฒนาเทคโนโลยีในสภาเราเดี๋ยวนี้ผมก็ใช้ QR Code สแกนดูประหยัดกระดาษไปได้อักโข แต่ท่านประธานที่เคารพครับมาตรา 9ต้องมีระบบเพื่อยืนยันแสดงตนและตัวตน อนุญาตให้เฉพาะผู้มีสิทธิ์การรับผิดชอบต่อผลของการกระทำโอ้โหคุณพระ อันนี้น่ากลัวมากผมถามหน่อยเถอะครับว่าถ้าเราประชุมอยู่ที่บ้านเมื่อสักครู่นี้ผมยกตัวอย่างท่านประธานครับ เราประชุมไปเรียบร้อยนะฮะโอ้โหไม่ออกความเห็นเพราะบางคนก็ช่างนั่งนะฮะไม่ใช่ช่างพูดนั่งในห้องประชุมก็นั่งเงียบ จนบางทีก็ต้องถามว่าชื่ออะไรอ่ะ ไม่ได้พูดเยอะเดี๋ยวเกินหน้าที่เกินเจ้านาย แต่เวลาลงมติท่านประธานครับมันใช้เสียงอ่ะ ถ้ามีคนเอามีดจี้หลังอยู่ล็อกตัวลูกมันเหมือนในหนังเงี้ยโทษครับถอนคำว่ามันล็อกตัวลูกเขาอยู่เหมือนในหนังเงี้ย แล้วบอกให้คุณต้องลงมติอย่างนี้เนี่ย ใครรับผิดชอบล่ะครับ เพราะทุกวันนี้เนี่ยท่านประธานครับมันก็เหมือนเราใช้มือถือกดโอนตังค์นะฮะมันยังถามเลยโอนจริงไหมไปชื่ออะไรไม่ใช่หรือไม่แล้วก็กระเด้งมาบางอันก็ไปลิงก์กับอีเมลบางอันก็ไปลิงก์กับเครื่องโทรศัพท์อีกเครื่องนึง คำถามต่อไปก็คือว่าเราถึงเวลาแล้วเหรอครับ มีคนเอามีดจ่อพุงมาลงคะแนนให้ต่อไปเกิดอะไรขึ้นครับหลังพรก.นี้ ตั้งงบประมาณพิจารณา จัดซื้อจัดจ้างให้บริษัทรัฐและเอกชนพิจารณาทำแอปพลิเคชันในการประชุมนี้มูลค่า 2,000 ล้านบาท อันนี้ผมพูดลอยๆไว้นะท่านประธานจดข้างฝาไว้นะ อาจจะไม่ถึงอาจจะสัก 1,500 เห็นไหมฮะ คือพอพูดบอกจิรายุก็โลกมันไปไกลก็ถูกอะแต่ว่าวันนี้เนี่ยนะครับบางเรื่องเรื่องโควิดอะไรก็โควิดโควิดโควิด การประชุมทางไกลมันเป็นเฉพาะบางเรื่องแต่บางเรื่องท่านอย่าเอาไปใช้ครับพอมีเมื่อไหร่ปุ๊บท่านจะต้องใช้เรื่องเหล่านี้ทันที ท่านประธานที่เคารพครับ มาตรา 10ท่านไปดูนะฮะพรก.ฉบับนี้บอกว่ามาตรา 10การประชุมนี้เนี่ยหากจ่ายเบี้ยประชุมหรือค่าตอบแทน ต้องจ่ายให้แก่ผู้ร่วมประชุมผ่านทางอิเล็กทรอนิกส์ เดี๋ยวนี้หลายท่านประชุมผ่านอิเล็กทรอนิกส์ครับเวลาไม่ทำอะไรก็กดปิดวิดีโอไม่เห็นหน้าตัวเองเป็นกราฟิกตัวเองไม่พูดอะไรก็กดปิดเสียง ในระหว่างที่ประชุม3ชั่วโมงจะไปทำอะไรก็แล้วแต่เพราะออกความเห็นมากเดี๋ยวหัวหน้าบอกว่าเกินหน้าเกินตา ต้องจ่ายเบี้ยเลี้ยงท่านประธานครับ เบี้ยเลี้ยงนี่รวมค่าอินเทอร์เน็ตด้วยป่ะฮะ เมื่อมีผู้ส่งมันก็ต้องมีผู้นำสารมันมีผู้รับสารมันมีกระบวนการของมันอยู่สุดท้ายกระบวนการพรก.ต่างๆเหล่านี้ครับก็จะนำไปสู่การตั้งงบประมาณ แล้วผมจะดูนะฮะกระทรวง ICT ของท่านเนี่ยท่านพุทธิพงษ์เนี่ย ว่างบประมาณ64ถ้ามีบุญญาธิการผมได้ไปเป็นกรรมาธิการงบประมาณผมก็จะลงไปดูครับว่าค่าแอปพลิเคชันเท่าไหร่ ค่า Security หรือความปลอดภัยตามระบบของ CIA ที่เขาเขียนไว้ในระบบเนี่ย มันคืออะไร เราจะต้องไปรับฝรั่งจากเมืองนอกโหเราได้เห็น CIA เราก็ทำข่าวกรองนะท่านประธานนะกว่าจะกดยิงขีปนาวุธกว่าจะใช้โดรนถล่มได้ มันต้องเอาเข้ามาในระบบนี้อีกแล้วมันคืออะไรครับฟรีเหรอฮะ ของฟรีไม่มีในโลกอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นพรก.ฉบับนี้ผมว่ามันแปลกๆจริงๆค่อยๆทำก็ได้ครับ ประชุม conference ทางระบบอิเล็กทรอนิกส์มันก็ทำกันอยู่แล้วท่านประธานเชื่อไหมฮะที่ผ่านมาเนี่ยหยุด3เดือนเนี่ยผมถามเจ้าหน้าที่กรรมาธิการ2ผมบอกว่ามีเรื่องค้างคาอยากจะประชุมผ่านทางวิดีโอได้ไหมเขาบอกว่าไม่ได้ ไม่มีการรองรับ ไม่มีกฎหมายไปรับรอง เพราะฉะนั้นพอกลับมาถึงตรงนี้เห็นด้วยแต่ว่าเอ๊ะบางเรื่องมันรายละเอียดมันไม่ครอบคลุมอ่ะมันเหมือนเขียนไปแล้วก็เพื่อตั้งงบประมาณอ่ะ อันนี้น่ากลัวนะท่านประธานครับ สุดท้ายมามาตรา 12ท่านให้คสช.เนี่ยก็คือฉบับที่57เนี่ยนะครับใช้บังคับจนกว่าจะมีมาตรฐานรักษาความปลอดภัยแต่รัฐมนตรีครับ เร่งเลยนะฮะ เพราะอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับคสช.ปี57ในประกาศฉบับนี้มีผลบังคับใช้หมดนะครับจนกว่าท่านจะร่างประกาศวันนี้ไม่เห็นสักใบหนึ่งเลยประกาศของท่านเนี่ยอย่างน้อยเป็นดราฟเป็นร่างยกร่างเหมือนสภาทำให้สสได้ดูกันบ้าง ไม่มีฮะมีมาแค่6 7 10 กว่ามาตราขอเงินและพรก.แบบนี้ตั้งงบประมาณแน่นอน ข้อสุดท้ายท่านประธานครับ มาตรา 13นิรโทษกรรมให้กับประกาศของคสช.ฉบับปี57เรื่องของสื่ออิเล็กทรอนิกส์ครับหมายความว่าตั้งแต่57จนถึง63นี้ อะไรที่ชัวร์หรือไม่มั่วหรือชัวร์หรือมั่ว ถูกรับรองไว้หมดเช่นเดียวกันนี่ฮะโอ้ยทำผิดต้องรับโทษ ก็ไม่ต้องผิดอีกแล้วอะไรที่ประกาศของคสช.ตั้งแต่ปี57เกี่ยวกับการประชุมซึ่งประชาชนก็ไม่รู้สสหลายท่านก็ไม่รู้ เขาประชุมสั่งการกันโน่นนี่นั่นเอาควบคุมเอาทหารไปไว้หมู่บ้านนั้นเอาไปไว้ตามวัดนอนที่โรงเรียนเบิกค่าเบี้ยเลี้ยงค่าน้ำมัน เขาประชุมกันมาตลอดท่านประธานครับผ่านวิดีโอนี่แหละ แต่สุดท้ายมาพรก.ฉบับนี้ถูกหมด ผมจึงฝากท่านประธานครับว่าการออกพระราชกำหนดนั้น โดยปกติแล้วถ้าเป็นเรื่องของโควิดเมื่อสักครู่นี้ก็ว่ากันไปครับ แต่เรื่องแบบนี้เนี่ยมันควรจะได้รับการกลั่นกรองอย่างถี่ถ้วนจากรัฐสภา สิ่งที่ผมบรรยายและอภิปรายไปตั้งแต่ต้นพอจะเป็นข้อสังเกตได้นะครับถ้ามีโอกาสตั้งกรรมาธิการวิสามัญหรือว่าทำอะไรก็แล้วแต่และมีเรื่องนี้เข้ามาในงบประมาณ64อีกผมก็จะขอลงไปล้วงรายละเอียดแล้วก็ชำแหละให้กับพี่น้องประชาชนทราบขอขอบพระคุณท่านประธานครับ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม Subscribe ไลค์ แชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิป กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดทุกการติดตามรับชม ดูจบอย่าลืมคอมเมนต์เพื่อการปรับปรุงให้ดีขึ้น ขอบคุณครับ